ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วซ้งเทอร์โบครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับลูกค้าที่นัดไว้ครับ จัดให้ครับคันนี้เป็น Vigo Champ นะครับ 2.5 นะครับรางไฟฟ้า ใส่เทอร์โบ f55v แปรผัน พร้อมจูน remap นะครับแล้วก็ชุดกรองเปลือย ลูกค้าอยากมาเพิ่มหน่อย ลูกค้าอยากได้เสียงเซิร์ชมาเดี๋ยวจัดให้ อันนี้เป็นมีท่อพักนะครับท่อเดิม เดี๋ยวเรามาวิ่งกัน เกียร์2ติดบูทที่ 1,500 นะครับ เกียร์2ติดบูทที่ 1,500 ใช้บูทที่30 ปอนด์นะครับใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวดูในซอยอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวกัน เรามาดูนะครับ บูท30นะครับ เดี๋ยวมาดูลูกค้าขับนะครับ เปลี่ยนเกียร์เร็วไปนิดนึง เหยียบเลย เป็นไงแลดีเปล่าไหม
รู้สึกว่าพอผมเปลี่ยนเกียร์เร็วปกติมันจะรอ
ครับ
ตัวเดิมตัวนี้มันขึ้นมาไวอยู่
ขึ้นมาไวอยู่นะลองดูครับเกียร์2ครับ ที่จะออกตัวเกียร์3เลย
แผ่วเกียร์
ได้ไหม
ได้
ครับ
แต่เซิร์ชหาย
ไม่กล้าเหยียบเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวผมไปปรับให้อันนั้นนะ เปลี่ยนเกียร์ไม่ทันแล้ว
เปลี่ยนเกียร์ไม่ทัน
มันออกเร็วใช่ไหม
มันออกเร็วอันนี้ เดิม
เดิมไม่ต้องใช้ถ้ามีจะใช้ก็ลองกดดูนะครับ โดยรวมแล้วเป็นไงครับว่า
โอเคครับ
โอเคเนาะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวไปทำเสียงเซิร์ชอีกรอบหนึ่งนะครับ FC ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ประเวศครับ
FC ประเวศนะครับมาไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไกลขึ้นทางด่วนมาแป๊บ
เลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคส่งงานประมาณนี้นะครับ FC ครับทุกท่านครับถ้าถูกใจก็กดไลค์ถ้าใช่ก็ฝากใจนะด้วยนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ 0851547180 ครับซ้งเทอร์โบครับสวัสดีครับ